สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจที่คิดถึงทุกท่านนะครับก็ วันนี้เกิดเรื่อง รามเกียรติ์นะครับ อี พี ที่แล้วก็ในยุคที่หนึ่งก็คือพระนารายณ์ แปลงเป็นสุกรไปปราบเจ้า หิรันตยักษ์ผู้ที่ชอบม้วนแผ่นดิน นี่ผมยังดูคิดอยู่เหมือนกันนะว่าว่าม้วนแผ่นดินแล้วหนีบจักระแล แหมแสดงว่าแผ่นดินสมัยนั้นก็คงจะเป็นแบบกระดาษนี่เนาะคงเป็นแบบกระดาษ เพราะว่าสามารถจะเหน็บจักระแลได้นะครับแถมลงไปบาดาลด้วย เอาแล้วม้วนลงไปบาดาลไปยังไงเลยนี่ครับเนี่ย แต่ก็ยังว่านะเนาะ ก็แต่งออกมา อย่างยุคที่สองก็คือกำลังเล่าถึงอ่าตอนนนทุก หรือว่าอนันตพรหม อนันตพรหม นะครับก็ หลังจากที่หลังจากที่ต่อจากอภิที่แล้ว ครับก็ด้วยความที่น้อยใจ นะครับพระอิศวรไม่ตั้งให้เป็น หัวหน้าพรหมประธานพรหมทั้งหลายก็ น้อยใจก็ไม่มาเฝ้าไปเรื่อยๆหนีไปเรื่อยๆ วันดีคืนดีพระอิศวรก็ไม่เห็นหน้าก็เลย ถามว่าอนันตพรหมไปไหน บอกอนันตพรหมก็น้อยใจบอกว่าไม่เลยมาเฝ้าพระอิศวรเพราะว่าพระองค์นั้นตั้งพรหมองค์อื่นซึ่งอาวุโสน้อยกว่า มาเป็นหัวหน้าพรหม พระอิศวรก็เลยคิดว่าเออนี่นะ ตัวเองอะเป็นใหญ่อยู่แล้ว ตัวเองเป็นหัวหน้าอยู่แล้ว ตัวเองเป็นพรหมชั้นผู้ใหญ่ ก็คิดอิจฉาริษยา อิจฉาริษยา ไม่มีใจเป็นธรรมไม่มีใจเป็นกุศลว่างั้นเถอะ ใจแคบ การที่พระองค์จะตั้งใครขึ้นมาเป็นใหญ่มาเป็นประธานของ ของพรหมนั้น คงจะคิดดูแล้วว่า พรหมที่ท่านตั้งอ่ะ เป็นผู้ที่เหมาะสม ก็คือคงจะเป็นท้าวสหบดีพรหมนี่แหละนะครับนะท้าวสหบดีพรหมนี่แหละก็คงจะอาวุโสน้อยกว่าอนันตพรหม มันก็เลยมาเฝ้าไม่มาเฝ้า พอให้อ่านะครับให้ อ่าจตุจตุจิตุบท จุติบทจุติบาท อ่าไปตามอนันตพรหมมาเฝ้า มาเฝ้าก็เลยถามว่าทำไมถึง ทำไมถึงไม่มาเฝ้า ดั้งเดิมก็เคยมาเฝ้าอยู่ตลอด ด้วยความที่น้อยใจอนันตพรหมก็เลยบอกต่อว่า พระองค์นั้นไม่มีความยุติธรรม ตั้งพรหมรุ่นน้อง ขึ้นมาเป็นใหญ่แทนตัวเองซึ่งตัวเองนั้นก็มีคุณสมบัติมีความสามารถพอที่จะ เป็นหัวหน้าพรหม ได้ พระอิศวรก็เลยบอกว่าเออเนี่ยนะ นอกจากเป็นใหญ่แล้ว นอกจากเป็นใหญ่ในหมู่ปัจจุบันแล้ว ก็ยัง ยังมีความอิจฉาริษยาไม่ตั้งมาอยู่ในธรรม อยากเป็นโน่นเป็นนี่ทะเยอทะยาน ท่านก็เลยบอกว่า ไม่สามารถที่จะตั้งได้เพราะว่าเป็นแบบนี้นี่เอง ท่านก็ว่าถ้าแบบนั้นก็ก็เลยสั่ง ให้อนันตพรหมเนี่ย ไปเป็น ไปเกิดเป็นยักษ์ไปเกิดเป็นยักษ์ให้ตั้งชื่อว่า นนทุก นะหลังจากที่พระองค์สาปเสร็จแล้วนะเครื่องประดับ ดับอยู่ในพรหมอ่ะดับดับความเป็นพรหมอ่ะ ก็ อัตตาพระตถานหายไป อนันตพรหมก็เลยกลายเป็นยักษ์ที่ชื่อว่านนทุก พระอิศวรสาปเสร็จแล้วก็เลยบอกว่า ให้ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้ ไปอยู่ที่บันไดไกรลาส มีหน้าที่ล้างเท้า เทวดานางฟ้า ตลอดชั่วกาลกาล นะครับก็หลังจากพระอิศวรสาปเสร็จก็ อานันอานันตพรหมกลายเป็นนนทุกข์แล้วก็ ไปยืนอยู่ที่บันไดไกรลาสอยู่ที่ไกรลาสก็มีหน้าที่ล้างเท้า เทวดานางฟ้าทั้งหลาย นางฟ้าทั้งหลาย อยู่เรื่อยมาอยู่เรื่อยมานะครับก็ถูกนางฟ้าเทวดา นาคีนักศิษย์ที่มาเฝ้าพระอิศวรนะครับแล้วก็หยอกล้อ ดึงผมรูปศีรษะจนกระทั่งเลี่ยนโล่งโล่งโจง ไปหมดเลยนี่คืออานนทุกผู้ที่ กำเนิดมาจาก อนันตพรหม จนอนันตพรหมแล้วก็มากลายเป็นนนทุก